สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้คือสตรอเบอรี่ป่านะครับ ผมก็ได้มาตั้งนานแล้วครับสตรอเบอรี่ป่าเนี่ย สตรอเบอรี่ป่านี่ จะนิยมปลูกกันเป็นไม้ประดับนะครับ ไม่ใช่เอามากินผล นะครับ เพราะว่า ผลของสตรอเบอรี่ป่าเนี่ย จะลูกเล็กครับ เล็กมาก เล็ก ไม่ประมาณ1เซนนะฮะ ประมาณนั้นนะ ลูกความโตนะครับ ก็ประมาณใบนี่นะครับเนี่ย ลูกจะมีสีแดงครับ แต่ดอกของสตรอเบอรี่ป่าเนี่ยจะ มี สีเหลืองนะครับ เวลาออกแล้วก็จะออกเยอะครับ ใบเนี่ยสรรพคุณใบของต้นสตรอเบอรี่ป่าเนี่ย เอาไปตากแห้งนะครับผม แล้วก็เอาไป ชงเป็นน้ำชานะครับ ช่วยในการ ตกขาว ของ ผู้หญิงนะครับ ใครที่เป็นตกขาวบ่อยๆก็ เอาใบสตรอเบอรี่ป่าเนี่ยไปทำเป็นชาแล้วก็กินเอานะครับ กินทุกวันนะฮะ จะช่วยได้ครับ การขยายพันธุ์ของต้นสตรอเบอรี่ป่านี่ก็ ลักษณะจะคล้ายๆต้นใหญ่ๆเหมือนกันฮะ ทั่วไป นี่ครับ นี่ก็คือไหลนะครับ เหมือนกันเลย แต่ต้นสตรอเบอรี่ป่าเนี่ย ทุกไหลเนี่ย สามารถ ติดผลได้ทุกไหลนะครับ มันจะต่อยาวๆไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยยาวมาเลยเนี่ย นี่ครับ ยาวไปเรื่อยๆ ก็ วิธีขยายพันธุ์ก็ เอาลองเหมือนต้นใหญ่นะครับ คือถ้ามีรากมีตุ่มรากนิดนึงนะฮะ มีตุ่มราก นี่ครับ เนี่ย มันจะมีตุ่มรากนิดๆ แล้วก็ เอาลอง กระดินทำเหมือนต้นสตรอเบอรี่ทั่วไปเลยนะครับ เหมือนกัน แต่อันเนี้ยจะลองได้ทุกไหล ไหล1ไหล2ไหล3นี่ลองได้หมดทุกอันครับ ไม่จำกัด แล้วเป็นพืชที่ดูแล ง่ายมากครับ แค่รดน้ำก็ งามละ จะใส่ปุ๋ยก็ ใส่เหมือนปุ๋ยเหมือนใส่ต้นสตรอเบอรี่ทั่วไปนะครับ หรือนานๆจะใส่สักครั้งหนึ่งก็ได้ครับ อาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็ได้ ต้นก็จะมันก็จะเป็นพุ่มใหญ่ แต่อย่าให้ขาดน้ำนะครับ ต้องเอาน้ำอย่างเดียว จะตากแดดโดนแดดอะไรได้หมดนะครับ <laughs> ก็ ใครที่ นิยมเป็นไม้ประดับก็ ไปหาซื้อหาเอามา ปลูกได้นะครับ ดูแลไม่ยากครับดูแลง่าย อย่าขาดน้ำแค่นั้นเองครับ ก็โอเคครับก็เอามาให้ ชมให้ดูกันฝากกดติดตามด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะมีอะไรก็ ติดตามกันนะครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับ